สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาชมพระกันอีกนะครับ แต่วันนี้เป็นเครื่องรางนะครับ ก็เป็นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็เป็นตะกรุดลูกปืนนะครับ รุ่นปาฏิหาริย์นะครับ ปี 64 นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ก็ ออกจากวัดธนาหารนะครับ ก็เรามาชมกัน นี่ก็เป็นซีลเดิมของจาก ทางวัดนะครับ ก็ยังไม่ได้แกะกัน ผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็ มาชมกันไปพร้อมๆด้วยกันนะครับ ก็ นานๆก็จะเป็นเครื่องรางบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะใช้คัตเตอร์ นิดนึงนะครับสกิดเพื่อให้ซีล มันแกะง่ายนะครับ และก็ได้สะดวกด้วย นะครับ นี่ ก็ช่วงนี้ก็ห่างหายจากการทำคลิปก็ไป ท่องเที่ยวไปดูนู่นดูนี่มานะครับ ก็ไป ตามวัดวานะครับ ก็อยากจะเช่า วัตถุมงคลมาให้พี่ๆดู กันนะครับ แต่ก็ <laughs> ด้วยว่าช่วงนี้ปัจจัยก็ไม่มีนะครับ หวยก็ไม่ถูกนะครับฝนก็ตก นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ ตะกรุดลูกปืนนะครับ แกะเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาได้คลิปไม่เยอะยาวนะครับ ก็จะขนาดแกะนะครับก็เป็น ตะกรุดนะครับลูกปืนนะครับด้านในนะครับให้ดูกัน นะครับเขย่าก็มีกิ่งมีเสียงนะครับ ได้ยินนะฮะได้ยินไหมดีแหละนะครับ ก็เป็นตะกรุดลูกปืนนะครับ ด้านนี้นะฮะ นะครับ ก็มีตอกโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่า เป็นโค้ดของปอกหรือว่าของวัดนะครับ อ๋อ เดี๋ยวหยิบกล้องก่อน เห็นไหมครับก็เป็น ลายเสือนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เลขโทษครับเป็นอักขระยันต์นะครับ เดี๋ยวลองซูมดูเห็นไหมนะฮะผมลองซูมก่อน ซูมดีกว่านะครับซูมก็โฟกัสไป นะครับ ก็จะเป็นเสือนะครับเสือ เพ่นนะครับแล้วมีอักขระยันต์โทษทีครับ เป็นอักขระยันต์นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปเสือนะครับ เสือเพ่นนะครับ ตรงนี้เป็นเสือเพ่นนะครับมีอักขระยันต์ นะครับไล่ลงมาเลยนะครับ ตั้งแต่หัวเสือนะครับ ไล่ลงมายันข้างล่างเลยนะฮะ ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็นชื่อของหลวงพ่อพัฒน์นะครับปุญญกโมนะครับแล้วก็มีเลขนะครับ405นะครับ ตรงนี้ ผมลองลงกล้องจะเห็นไหม นี่ครับ8สิ80 805นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่4นะครับเป็น8นะครับ805นะครับเป็นเลขไทยนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่น่าจะเป็นโค้ดทางวัดนะครับน่าจะเป็นจากปลอกลูกปืนนะครับ ยิงไว้นะครับ ตัวนี้ปลอกลูกปืนเป็นปลอกขนาด38นะครับตัวนี้ SPL นะครับก็ซูเปอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลายกันชัดๆดีกว่านะครับ ผมซูมให้ดูนะครับซูมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับก็เป็นลายเสือนะครับเสือ นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นอักขระยันต์นะครับที่ลงมาที่ลูกปืนนะครับหรือตัวตะกรุดลูกปืน นะครับก็เป็นชื่อหลวงพ่อด้านนี้นะครับชื่อหลวงพ่อ นะครับส่วนนี้ก็เป็นเลขโค้ด นะครับตรงนี้เป็นเลขโค้ด นะครับ805นะครับ ที่เหลือก็เป็นลายนิ้วของลูกปืนนะครับด้านบน นะครับไม่มีอะไรก็เป็นตัวของลูกปืนนะครับด้านนี้ก็ไม่มี นะครับอะไรก็มีแค่รอยจุดเชื่อมตรงนี้นะครับที่เป็นจุดเชื่อม ปลอกลูกปืนแค่นั้นนะครับก็ไม่มีตรงอื่นแล้วเอามี2จุดนะครับจุดนี้ตรงนี้นะครับ ขยับดูก็มีเสียงมีตะกรุดอยู่ด้านในนะครับก็ ฝากติดตามพี่ๆนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไปนะครับแล้วก็ถ้าผมสามารถได้เกินครบ เกิน 1,000 ท่านแล้วก็ตามกฎ YouTube ได้อาจจะได้มี รายได้เข้ามาบ้างนะครับก็จะได้ไปเขาเรียกไป เช่าบูชานะครับ พระเกจิต่างๆหรือเครื่องรางต่างๆมาให้ พี่ๆได้ชมกันนะครับส่วนวันนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็คราวหน้าเราจะมาชมอะไรกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ